อุ๋งอิ๋งเข้าชิงรางวัลเพลงเต้ยหญิงประจำฤดูกาล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ลูกสาวของบอสโจกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นเรื่องที่น้องอุ๋งอิ๋งได้เข้าชิงรางวัลเพลงเต้ยหญิง ประจำฤดูกาล 65-66 ค่ะ ซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งนะคะได้เข้าชิงรางวัลรางวัลนี้นะคะ เราก็จะมาดูกันว่าน้องอุ๋งอิ๋งจะได้รางวัลนี้หรือเปล่า เพราะที่ผ่านมานะคะ หากใครที่ติดตามน้องอุ๋งอิ๋ง ก็จะรู้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เคยร่วมเข้าชิง ขวัญใจสายหน้าฮ้านนะคะ ซึ่งก็เข้าร่วมชิงพร้อมกับศิลปินอีกหลายท่านเลยนะคะ แต่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ได้คะแนนเยอะมากๆ จนได้รางวัลขวัญใจสายหน้าฮ้านมาครองค่ะ ต้องขอขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ FC ของน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะ ที่ร่วมโหวตให้น้องอุ๋งอิ๋ง จนน้องอุ๋งอิ๋งได้รางวัลขวัญใจสายหน้าฮ้านเข้ามาครองนะคะ ซึ่งก็ไม่แปลกใจเลยนะคะ ทำไมน้องอุ๋งอิ๋งได้ขวัญใจสายหน้าฮ้าน เพราะไม่ว่าน้องนะคะจะไปแสดงสดที่ไหนนะคะ คนก็แห่มาดูกันเต็มเลยค่ะ อีกทั้งยังนะคะ แฟนเพจ Facebook สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ส่วนมากนะคะ แฟนคลับที่มาคอมเมนต์นะคะ ส่วนมากจะเป็นแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งโดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ทั้งกลุ่มทั้งเพจมีเป็นของน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มบ้านฮักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ มีสมาชิกอยู่เยอะทีเดียวเลยค่ะ นั่นแสดงว่าแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งมีมากจริงๆ ค่ะ และล่าสุดนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ได้ร่วมเข้าชิงเพลงเต้ยหญิงนะคะ หลายคนนะคะก็เข้าไปคอมเมนต์โหวตให้น้องอุ๋งอิ๋ง พอเลื่อนอ่านคอมเมนต์แล้วรู้สึกชื่นใจปลื้มใจแทนน้องอุ๋งอิ๋งจริงๆ ค่ะ เด็กอายุ 16 ปีคนนี้ความสามารถเหลือล้นมากๆ ซึ่งเพลงเต้ยของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ นั่นก็คือเพลงกฐินคืนถิ่นนะคะ ซึ่งโพสต์นี้นะคะก็เป็นโพสต์จากเพจข่าวสดหลังฮ้านนะคะ ซึ่งมีแฟนคลับหลายๆ ท่านก็ไปคอมเมนต์ว่ากฐินคืนถิ่นนะคะ นั่นก็คือเพลงเต้ยของน้องอุ๋งอิ๋ง ทุกคนร่วมโหวตให้น้องอุ๋งอิ๋งกันเยอะมากๆ เรียกได้ว่าพ่อแม่แฟนคลับรักและเชียร์น้องอุ๋งอิ๋งกันเยอะเลยทีเดียวค่ะ เราก็มารอลุ้นกันนะคะว่าน้องอุ๋งอิ๋งจะได้ตำแหน่งเพลงเต้ยหญิงไปครองหรือไม่ ฝากทุกคนไปร่วมโหวตให้น้องอุ๋งอิ๋งกันด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากทุกคนกดติดตามแล้วก็คอยซัพพอร์ตน้องอุ๋งอิ๋งพร้อมทั้งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเรื่อยๆ นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ